G-SQUID ตอนนี้ได้มีการเปิดแพลตฟอร์ม Open Beta เรียบร้อยแล้วนะครับ ในวันที่ผ่านมานะ ซึ่งเป็นวันที่ สิบ นะครับ หลายๆ คนได้เริ่มทำการถอนเงิน วันนี้ผมก็จะทำการถอนเงินเช่นเดียวกันนะ มาทดสอบระบบการถอนว่าระบบการถอนของเขาเข้าไวหรือไม่นะครับ แล้วก็วิธีการที่เราจะทำการถอนเงินนั้น จะต้องทำอย่างไรนะครับ ใครที่ต้องการจะสร้างรายได้นะครับ และหาเงินขุดเหรียญ ยู เอส ดี ที สามารถที่จะแปลงเงินได้เป็นเงินบาทไทยเข้าบัญชีธนาคารไทยของเรา และสามารถที่จะเล่นในกิจกรรมของเกม G-SQUID ได้แบบยาวๆเลยนะครับ เป็นอีกหนึ่งแพลตฟอร์มที่มีระบบนิเวศสมบูรณ์แบบไม่ปิดตัวไม่บิดเงินนะ เป็นแพลตฟอร์มหนึ่งที่เปิดได้แบบระยะยาวๆนะครับสำหรับท่านที่ยังไม่ได้ทำการผูก เค วาย ซี นะครับ สามารถที่จะดูในวิดีโอที่ สอง ผมได้สร้างวิดีโอวิธีการผูกกระเป๋า เค วาย ซี ไว้ให้เรียบร้อยแล้วนะครับ เดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์เอาไว้ด้านล่าง และผู้ที่ต้องการจะสร้างรายได้นะครับ ต้องการจะรับเงินฟรีๆ มีแจกเงินฟรีๆทุกวันทุกครั้งนะครับ มีกิจกรรมการ live talk เพื่อทำการสอนเพื่อนๆสมาชิก และสร้างรายได้ในทุกวันนะครับ ตอนนี้ผมกำลังจะทำการถอนเงินนะครับ ซึ่งกระเป๋าเงินผมได้ทำการผูกไว้แล้ว ยอดเงินขั้นต่ำสำหรับการผูก Squid Game นั้นอยู่ที่ สามสิบ เหรียญนะครับ ผมจะทำการกด reward เพื่อทำการแจ้งการถอนเงิน ตอนนี้นะครับระบบหน้าจอของผมยังไม่มีการฟ้องสำหรับการถอนเงินนะครับ เดี๋ยวเราจะมานับกันดู ตอนนี้เวลาผ่านไป สิบเอ็ดนาฬิกาสิบเจ็ดนาทีนะครับสำหรับการถอนและตูมนะครับ เงินเข้ามาเร็วมากๆนะครับ เงินสามารถถอนได้ภายใน ยี่สิบ วินาทีเลยทีเดียว ถือว่าเป็นระบบการถอนเงินแบบอัตโนมัติอีกหนึ่งเกมที่น่าจับตาเลยนะครับ ซึ่งเกม G-SQUID นั้นนะครับเป็นหนึ่งในนวัตกรรมใหม่ล่าสุดนะที่ทางแพลตฟอร์ม Grid DeFi ได้นะครับมีการปรับปรุงและสนับสนุนนะครับจากการทำในรูปแบบของเกม DeFi ให้พวกเราได้ทำการสร้างรายได้กันนะครับ ดังนั้นใครที่ต้องการจะขุดเหรียญคริปโต ใครต้องการจะสร้างรายได้นะครับแบบ ยู เอส ดี ที chain หลักของเหรียญคือ บี อี พี ยี่สิบ นะครับ วันนี้ผมก็ได้ทำการถอนเงิน และก็ได้ทำการแบ่งปันนะครับ มารีวิว ให้พวกเราได้ดูกันว่าการถอนเงินนั้นสามารถถอนได้เร็วมากนะครับ แล้วก็มีหลายคนได้ทำการทดสอบระบบได้ทดลองถอนแล้วนะครับสี่สิบ เหรียญนะครับ ห้าสิบสาม เหรียญแบบนี้คือมันสามารถที่จะทำเงินได้นะครับ โดยวิธีการเล่นเกมเท่านั้นนะครับ ส่วนใครที่สนใจอยากจะเข้าร่วมภายในกลุ่มนะครับ ผมได้ทิ้งลิงก์กลุ่มเอาไว้ให้แล้ว มีทั้งกลุ่ม Open Beta นะครับ และก็กลุ่มของ G-SQUID ซึ่งเป็นกลุ่มของ Telegram สามารถที่เข้าร่วมกลุ่มเพื่อรอรับในส่วนของกิจกรรมต่างๆกับ G-SQUID ได้เลยครับ